ค่ะอยากจะขอถามคุณหมอว่าถ้าเมื่อเพื่อนรักกลายเป็นว่ารักเพื่อนทำไงดีคะ
เพราะฉะนั้นจะถามพวกเราว่าจากเพื่อนรัก รักแบบเพื่อนมานานๆเข้ามันพัฒนาจนรักมากกว่านั้นลึกซึ้งมากกว่านั้นดีไหมครับ ลองเปรียบเทียบซิว่ารักแบบนี้กับรักแรกพบอย่างไหนดีกว่ากันใครว่ารักแรกพบตบมือก่อนครับ ใครว่าดูแบบรักแบบเพื่อนจะยืนยาวกว่า โอเคครับ แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์สอนมาดีมากเลยครับตอบตามทฤษฎีเป๊ะเลย นะครับแต่ในความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นครับน้องๆว่าคนที่มีความรักกับใครแบบเพื่อนก่อนเนี่ยความเป็นเพื่อนเนี่ยมันเข้าใจกันไว้ใจกันจริงไหมครับตั้งแต่เริ่มแรกนั้นสัมพันธภาพอันนี้เนี่ยมันเริ่มด้วยความไว้ใจกันเชื่อใจกันช่วยเหลือกันนับถือกันจริงไหมครับเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยเมื่อพัฒนากลายเป็นความรักแบบหนุ่มสาวเนี่ย มันก็มีรากฐานความเป็นเพื่อนอยู่จริงไหม พอถึงตอนอนาคตเนี่ยถ้าเกิดจะระแวงแคลงใจอะไรกันมันก็ไม่ค่อยเกิดเพราะว่ามันยังมีความเป็นเพื่อนกันอยู่จริงไหมครับ ซึ่งจะต่างกับความรักที่เริ่มต้นแบบหนุ่มสาวเลยถ้าไม่พัฒนากลับเป็นความรักแบบเพื่อนกันมันจะระแวงขี้อิจฉากลัวว่าเป็นโน้นกลัวเป็นนี้และเราต้องรู้นะครับว่าเราอยู่ในสังคมแบบไหนครับ น้องๆครับสังคมไทยเราในทางโทรทัศน์วิทยุสื่อทั้งหลายเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับความรักทั้งหลายเขาสื่อในทางบวกหรือทางลบครับ ลบใช่ไหมครับมีแต่ตบตีแย่งแฟนกันมีแต่ชิงลักหักสวาทมีแต่ ลักคุดอะไรทั้งหลายเต็มไปหมดใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องความรักดีๆเช่นความรักบางคนซึ่งอยู่จนตั้งนานมีลูกเต้าเรียนอะไรต่างๆได้ดีพวกนี้เคยออกให้พวกเราเห็นไหมครับ ไม่เคยจนกระทั่งเรานั่งมองว่ารักทีไรต้องระแวงเช่นวันนี้แฟนมาช้าสงสัยไปกะกิ๊กแทนที่จะนั่งมองว่าวันนี้เป็นเพราะว่าแฟนทำงานหนักจริงไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนกันเราจะเข้าใจกันมากกว่าไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะรักเพื่อนรักก็ดีครับอนาคตดีมากเลยนะครับดีไหมครับ แต่สำหรับใครที่เจอรักแรกพบแล้วมันหวานแหววนะครับก็รักต่อได้ปัญหาคือทำไมพวกเราเชื่อรักแรกพบ เพราะว่าเวลารักแรกพบมันแม่มันตื่นเต้นเจอหน้าปิ๊งโอ้โหหน้าเหมือนกันเลยนี่นี่นี่เนื้อคู่เด็ดขาดเลยอ่าใช่ไหมครับผมจะตอบให้ทำไมไอ้หน้าปิ๊งแล้วบอกเนื้อคู่ทุกเช้าขึ้นมาก็ส่องกระจกกระจกเอ๋ยบอกข้าเถิดใครงามเลิศในธรณีก็พระแม่เจ้าเราสิจะใครซะอีก ทุกวันก็มองตัวเองว่าสวยสวยไปเจอใครหน้าเหมือนตัวเองเนื้อคู่ความจริงเปล่าครับหลงตัวเอง ใช่ไหม โดยบางทีไม่ทันดูนิสัยไม่ทันดูอะไรเลยใช่ไหมครับอ่าอีกพวกหนึ่งก็เนี่ยคุยกันรู้เรื่องคุยกันเรื่องเดียวกันลองนึกดูซิคุยเรื่องเดียวกันสิบชาติเบื่อไหม เออเพราะฉะนั้นที่เราจะหาคู่เนี่ยเราต้องหาคู่มาเติมเต็มส่วนที่เราขาดไปไม่ใช่หาไอ้คู่ที่เหมือนเหมือนเราอีกข้างก็ขาดอยู่เหมือนเดิมจริงไหมครับ นั่นคือทำไมชายจึงคู่กับหญิงเพื่อคู่กันแล้วรวมกันเป็นหนึ่งไงเข้าใจไหมครับอ้าวสรุปว่ารักเพื่อนรักต่อไปแล้วถ้าเกิดเพื่อนรักตอนนี้ยังไม่รักเราก็ดักรอบต้องหมั่นกู้ครับนะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกจะไปไหนถ้าเราจะเอาสักอย่างจริงไหม จริงโอเคอย่าลืมเรียนหนังสือด้วยนะ ถ้าเรียนหนังสือไม่เก่งเพื่อนมันก็หนีไปเหมือนกันนะ เข้ามหาวิทยาลัยหมด
รักคืออะไร